พรุ่งนี้จะไปเชียร์ปายจ้ากองเชียร์ number one ไม่ได้ที่หนึ่งค่ะเผลอๆเสียงดังฟังชัดกว่าใคร ชวนคนนั้นคนนี้ประหนึ่งเหมือนตัวเองแข่งเองอะไรอย่างเงี้ยถามคนนั้นคนนี้ไปไหมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอลิสก็มาจ้าเมื่อจุ๊บแก้มหนุ่มๆเนาะ นางน่ารักมากคนโก้น่ารักมากแต่วันนี้อย่าลืมไปเชียร์ปายเหมือนที่ธนดลบอกแหละแล้วก็ไปดูบุ๋มว่าพี่ FC น่าจะไลฟ์ให้พวกเราดูตอนนางไป ตอนนางไปอะนะ รอดูว่าเธอจะสุดฤทธิ์สุดเดชขนาดไหนก็ดูจากที่แค่เชียร์ FC นี่แหละ ชวนเขาไปเหมือนตัวเองแข่งเองอะไรอย่างนั้นน่ะ น่ารักน่ารักทุกคนส่งกำลังใจให้ไปส่งกำลังใจให้กองเชียร์ ฝากเชียร์ด้วยนะคนโก้ เราก็ไม่ได้ไปเราก็หน้าจอเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรกำลังใจดีอยู่แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ไปอ่ะเผลอๆต้องการแค่เนี้ยแค่คนเนี้ยเนี่ยแหละเนาะ ใส่มโนอย่างเราที่หนึ่งจ้ะ
ใจเย็นนะพวกมึง ให้เดินขอบคุณเดินติดไลฟ์ก่อน
เอาถือ พี่มิว มันไม่เหมือนกันไหม ขอบคุณ stream live นะครับคน 1,000 กว่าคนนะครับ ทำไมคนเยอะขนาดนี้คนให้กำลังใจเยอะมากๆครับคนให้กำลังใจดีมากๆไม่คิดว่าคน จะมารักมา support มาคอยผลักดันแล้วก็ กำลังใจจะเยอะขนาดนี้นะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับวันนี้ก็ ทุกคนน่าจะมีความสุขนะ ผมก็มีความสุขเหมือนกันนะครับ ขอบคุณจากใจครับ รักเสมอพรุ่งนี้เป็นอีกวันหนึ่ง พี่ต้องพรุ่งนี้อยู่ไหนนะพี่ต้อง อยู่นี่ห่างตรงนี้100 เมตรพรุ่งนี้ริมน้ำครับ เหมือนกับเรานอนอยู่นี่แล้วพรุ่งนี้ตื่นแล้วก็ไปเที่ยวต่อนะครับแต่เราจะไป เชียร์ไป แก้แข่งเสร็จประมาณบ่าย 2ผมไป4 โมงเย็นนะครับ คือผมทำไมถึงไม่ไปตอนแข่งเพราะว่า ผมก็ มั่นใจในฝีมือเพื่อนผมผมจะไปรับ ความสำเร็จที่หนึ่งของปายแค่นั้นเอง
ชนะเลิศพรุ่งนี้ stream live 2,000
นะ ไปช่วงนั้นแหละไปมาเที่ยงนั่นแหละ ออกเที่ยงก็ประมาณปลายแข่งพอดีนะครับเจอกันเดี๋ยวพาทีมงานลิสแบนด์ และทีมระบบผมอยากไปด้วย
ได้จัดไป
ขอค่าน้ำมันรถ100,000ครับ เดี๋ยวทีมระบบไปด้วย ทีมระบบทีมนักดนตรีแล้วก็ทีมเดลิสแล้วก็ผมครับ เจอกันขอบคุณมากครับ เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่ได้เลย
แม่หนู
ไม่ได้ก่อน
เฮ้ย ลุก
โอ้ยเสียเวลา
ใจ
ลุกไม่ยังไม่ได้เลย
ไปละกี่โมงไปกี่โมง
ไปเช้า
อุ้ย แต่ไปเช้าก็จะไม่แต่ง5 โมงเช้าก็ได้ เชียร์ไป
ไปเชียร์ปายน้องกลับมาดู
เดี๋ยวกันไป เดี๋ยวไปยืนกับพวกพี่ๆแหละ ขอบคุณมากค่ะ เสื้อตัวนี้ซักหน่อยนะไม่ใช่ใส่ไปแบบไม่ซัก อันนี้ก็เหมือนกัน เสื้อเนี่ยซักหน่อยนะไม่ใช่ว่าใส่แบบไม่ซักไป
รถไถ
ซักเสื้อซักเสื้อด้วย
อันนี้มีกำลังใจมาให้เรามีตัวใหม่แล้ว box set ด้วย นี่เรามี box set ตัวใหม่จ้า ไป
โดนคนละหนึ่งนะ